อ่ะมาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะ วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูคันนี้ครับรถตู้หัวจรวด สาย รถบ้านสายแคป camper van เหรอหรือ camping van หรือเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ไม่ควรพลาดคันนี้นะ ไม่สวย แต่ตรงตามสูตรไม่สวยแต่ตรงตามตำราไม่สวยแต่เป็นที่ต้องการของตลาด <laughs> เพราะเป็นเครื่อง ห้า แอล หลังคาสูง หัวจรวดหลังคาสูงอ่ะที่เขานิยมเอาไปทำรถบ้านอ่ะตัวเนี้ยนะฮะ ตอนนี้ผมให้ช่างบางทำความสะอาดภายในนะครับทำความสะอาดภายในก็คือบอกตรงๆว่าเครื่องผมเช็คแล้วนะ คือเครื่องผมเช็คแล้วดูแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมขับพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้มาก็เกียร์พังนะครับเกียร์พังเครื่องมีปัญหาแต่ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งเครื่องทั้งเกียร์นะครับ อ่าก็ใช้งานได้อีกนานนะครับสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่กำลังมองหารถไปทำรถบ้านนะฮะคันนี้เหมาะมากนะครับเดี๋ยวให้แดดอ่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วผมจะพาดูนะฮะตำหนิว่าอยู่ตรงไหนมั่งเอกสารชุดโอนมีไหมทะเบียนขาดกี่ปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นเครื่องตัวไหนแบบไหนยังไงนะฮะต้องทำอะไรบ้างถ้าซื้อไปนะครับอ่าหรือว่าเราจะซื้อไปไว้สำหรับเอ่อตอนนี้กระแสตัวนี้มาแรงนะมาแรงเหมือนกันนะไม่แพ้รถบ้านเลยนะกระแสรถตู้ขายของตามตลาดนัดนะฮะ ตัวนี้ก็มาแรงครับเอา ช่างทอนสตาร์ทติดแล้วกันนะครับ อ่าเริ่มผมจะเริ่มเช็ครถน้ำรถอะไรต่างๆนะครับเริ่มจะทำให้มันติดได้ขับได้อ่ะเดี๋ยวคันนี้เอาเป็นเดี๋ยว ช่วง เย็นๆเนาะหรือภาษาอีสานบ้านผมกระทรวงแรงๆพี่น้องให้แดดอ่อนๆนะครับตอนนี้ไม่ไหวอุณหภูมิ สามสิบถึงสี่สิบ องศานะครับสี่สิบองศาวันนี้ร้อนสุดๆ <laughs> วันนี้ก็วันที่สามเมษาแล้วนะใกล้จะสงกรานต์แล้วแป๊บเดียวจะสงกรานต์แล้วครับวันนี้ผมก็เลยให้ช่างบังช่างทอนนะครับกับทีมงานทำงานในร่มครับให้เขาไปตากแดดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเป็นลมแดดมามันจะยุ่งนะครับช่างทอนนะครับ ดูพุงครับดูพุงช่างทอนครับ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวสายๆบ่ายๆ <laughs> เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวเย็นๆมาเล่าให้ฟังครับให้ช่างบางล้างเบื้องต้นให้ดูดีสักหน่อยนะครับถ้าไม่ล้างเลยก็ดูไม่ดีอ่ะส่วนคันนี้ปิดไปแล้วนะปิดไปแล้วนะขอบคุณพระอาจารย์นะครับเอาไปใช้ที่จังหวัดอุดรธานีปิดไปแล้วครับสายด่วนสายตรงสายแรกของวันนะครับลงไปประมาณห้านาทีโทรปึ้งมาปิดเลย <laughs> เนี่ยครับรถทุกคันล้วนแล้วแต่มีเจ้าของนะครับอยู่ที่เจ้าของเขาจะมาเจอตอนไหนนะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราคำพูดของผมคำนี้ท่องไว้เลยนะครับ ของทุกอย่างบนโลกนี้มีเจ้าของทุกอย่างนะอยู่ที่เจ้าของเขาจะมาเจอตอนไหนแค่นั้นเองส่วนคันนี้ พระอาจารย์มาเอาไปใช้งานแล้วเอกสาร พร้อมเรียบร้อยอ่ะโอเคตามนั้นเดี๋ยวช่วงเย็นๆเรามาเล่าคันนี้ให้ฟังครับผม เอาโอเคมาครับ ก็ล้างทำความสะอาดเบื้องต้นได้ไป ดูค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นมาแล้วครับทีนี้ เอามาครับ เครื่องเช็คแล้วเกียร์เช็คแล้วนะครับ มาดูกันทีนี้ ช่างบังเดินหน้าไปแล้วถอยเข้ามาในร่มนี่นะ นี่ นี่ครับ ตำหนิตรงไหนมั่งเดี๋ยวผมพาดู <laughs> ไม่ต้องรีบครับอากาศแดดร่มลมตกแล้ว เริ่มมีลมแล้วครับเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วครับเมื่อกี้ร้อนสุดๆเลยอ่ะตัวนี้มาดูครับ อ่า เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆถอยครับบางถอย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 เรื่อยๆครับบางครับ อ่ะ เดี๋ยวดูการยืนพื้นยืนทรงก่อนนะครับ อ่ะ ยืนพื้นยืนทรงสวยอยู่นะเอ้ามาครับ มาดูตำหนิ นะฮะ ฟับ อ่ะมาครับตำหนิจุดแรกนะครับ ครอบไฟเลี้ยวตรงนี้แตกนะครับอ่ะ แล้วก็กันชนนะครับก็มีรอย ถลอก ปอกเปลือก <laughs> ก็สีแตกลายงานะครับแตกร่อนนะครับ สีชุดขอบนะครับก็มีต้องเก็บหน่อยนะครับต้องเก็บนะฮะ อ่ะมาดูคันนี้นะฮะ ภายในครับมาดูภายใน อ่าภายในตามสภาพนี้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่สวยนะครับแต่ว่า เหมาะสำหรับนักปั้นมือทองนะครับเดี๋ยวพาดูภายในให้ละเอียดนะฮะ เพราะว่าคนที่เขาเอาไปทำ รถบ้านรถ camper van เนี่ยเขาต้องทำใหม่หมดอยู่แล้วนะครับแต่มันจะเป็นยังไงมาดูนะฮะ อ่ะ ปึ๊บอ่ะตรงนี้มีผุนะครับอ่ะมีผุนะตามรีวิวนะครับ อ่ามาครับ
บอกลูกค้าเลยนะต้องแปลงเลขข้างหนึ่ง
ช้าๆอ่าพอดีโชค
<laughs> มันหาไม่มียาวกัน
โชคมันยาวกว่ากันช่างบางก็เลยแปลงครับแปลงให้มันค้ำได้อ่ะมาดูครับเอาดูช้าๆนะกันชนหลังตรงนี้มีแตกนะครับ อ่าดูครับ ฟับอ่าดูภายในภายในนะฮะไม่มีเบาะนะครับก็คือวันที่ผมไปซื้อก็ไม่มีเบาะแต่จะเหมาะกับอ่าคนที่เขาทำอ่า เป็นรถบ้านอ่ะเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาจะกูใหม่หมดเลยนะครับทำใหม่หมดข้างบนก็อย่างเงี้ยครับไม่สวยนะครับเห็นไหมไม่สวยครับแต่เขาจะกูใหม่หมดนะคนที่ทำรถบ้านนะนะฮะ คนที่ทำรถบ้านเหมาะกับคนที่ทำรถบ้านนะผมบอกก่อนแต่สำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนที่ไม่ซีเรียสเรื่องสภาพแบบนี้ กะว่าวิ่งเอาไปบรรทุกนั่นบรรทุกนี่ขายของตามตลาดนัดเพราะว่ามันมีชุดองค์ชุดโอนอะไรเรียบร้อยนะฮะคันนี้ ก็เหมาะอยู่นะขับได้วิ่งได้นะฮะ เครื่อง เกียร์ผมเช็คเฟืองท้ายเช็คเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จสับดูให้หมดแล้วนะครับเอามาดู ฝั่งนี้ครับมาครับ มีผุนะครับ อ่าตรงนี้มีผุนะตรงนี้มีผุนะครับสีลอกล่อนประตูตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับตัวยาวนะช่างบางเปิด สไลด์หน่อยบานสไลด์เป็นไง คล่องไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ก็คล่องอยู่นะ เออพี่ก็ต้องออกแรงหน่อยตามสภาพไปนะครับ นี่อ่ะมาดูฝั่งนี้ภายในฝั่งนี้ครับ อ่ะ ร่องรางนะครับ ดูครับ ภายในฝั่งนี้นะครับเนี่ยก็เป็นแบบนี้รถไม่มีแอร์นะครับอย่าถามว่ามีแอร์ไหมนะ เพราะว่าคันนี้ไม่มีแอร์แน่นอนนะครับ ขายถูกครับเครื่อง Toyota ห้า แอล นะครับ อ่ะมาดูภายในฝั่งนี้ครับ อ่ะดูฝั่งนี้ครับ ตามสภาพนี้ครับต้องไปเก็บนะบอกตรงเลยต้องไปเก็บนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราต้องไปเก็บนะครับ คันนี้ต้องเก็บรายละเอียดนะครับทำกุ ใครที่เอาเอาไปสร้างแคมปิ้งแวนนะครับ เครื่อง ช่างมังเปิดเครื่องให้ดูหน่อย เดี๋ยวช่างมังเปิดเครื่องให้ดูครับ อ่าเครื่องเดินเงียบอยู่นะ นี่ครับ ถือว่าโอเค power เป็นไง
Power โอเคครับผมนิ่
power นิ่มอยู่ใช่ไหม
มนิ่ม
อ่า power นิ่ม power ผ่านครับ อ่าผ่านในหลายๆด้านแล้วนะครับอ่า วับนี่ครับ ดูกันไปแบบนี้ครับผม ประตูปิด ฟึบ อ่ามาดูไฟหน้าฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่าบอกก่อนนะคันนี้ขายตามสภาพนะครับราคา อ่ารถน่าจะทะเบียนขาดประมาณสองปีนะครับทะเบียนขาดสองปีนะครับ ทะเบียนขาดนะเพราะว่าเป็นรถที่จอดเขาจอดทิ้งน่ะนะฮะเกียร์พังแล้วก็ เครื่องมีปัญหาความร้อนแต่ผมเอามาจัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยผมทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ หมดไปเยอะ บอกตรงๆว่าคันนี้ผมขายขาดทุน เอาตรงๆนะครับตอนที่ผมซื้อผมไม่นึกว่าจะเป็นเยอะขนาดนี้ผมไม่นึกว่าเกียร์จะพังนะครับผมไม่นึกว่าจะมีปัญหาความร้อนเขาบอกว่า รถจอดไว้ไม่ได้ใช้งานเฉยๆ ผมก็เลยไปซื้อมาพอไปซื้อมาแล้วมาลองดูโอ้โห ก็เรื่องธรรมดาครับเพราะว่าผมซื้อวัดดวงซื้อแบบวัดสภาพนะฮะ ไม่สามารถที่จะไปสตาร์ทลองเครื่องอยู่บ้านเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะขายราคานี้ขายบอกตรงๆว่ากับราคาที่ผมทำไปขาดทุนครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ขายไปครับไม่ซีเรียสเอาคันใหม่มาเป็นกำไรเออเออเออมีจุดตำหนิอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมพาดูตำหนิอีกจุดหนึ่งมา มาดูตำหนิอีกหนึ่งจุดครับ หลังคาครับหลังคา หลังคาเออ เหมือนสีลอกอะ แต่ก็ไม่น่าจะผุนะ เนี่ยครับเห็นไหม เอ๊ะมองเห็นกันไหมนะฮะ สีลอกแต่ไม่น่าจะผุไม่น่าจะทะลุนะผมว่านะครับนี่คืออีกหนึ่งตำหนินะฮะเดี๋ยวจะว่าผมไม่ชัดเจนนะครับคันนี้ผมรีวิวตามสภาพจริงนะครับขับได้วิ่งได้เครื่องเช็คแล้วเกียร์เช็คแล้วนะครับราคานี้นะฮะจะขายราคานี้พอนะครับ ส่วนเรื่องเรื่องเกียร์เข้าง่ายไหมช่างบัง กึบกับแม่นปะ เอ่อเรื่องเกียร์เข้าง่ายครับ เครื่องความร้อนความร้อนไม่มีปัญหาครับ เช็คหมดแล้วไม่ไม่ต้องห่วงนะฮะอ่ะช่างบางหมุนพวงมาลัยโชว์ดิ อ่ะมาดูครับ ความนิ่มดูล้อนะ ปึ๊บปึ๊บนะปึ๊บ อ่าดูล้อครับ อ่านิ่มครับอ่าไม่ต้องห่วงครับอ่าโอเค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 ผ่านแล้ว อ่าปั๊มไม่ดังไม่หอนนะครับ ตัวนี้อ่ะโอเค เดินทางมาถึงวินาทีแห่งการเปิดราคาแล้วทีนี้ <laughs> ไม่รู้จะขายเท่าไหร่ขายแบบ บอกตรงผมขายขาดทุน ขายขาดทุนครับบอกตรงเลย จะเปิดราคาแล้วนะ แต่ขายสภาพนี้ครับ เจ็ดหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครั้งที่สอง เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครั้งที่สามบางราคานี้เป็นไง คุ้ม <laughs> แต่ผมขาดทุนแต่ผมไม่ซีเรียสนะฮะ แค่ผมซื้อมากับผมมาทำมันก็อย่างว่าเนาะอ่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เครื่อง Toyota ห้า แอล สามพัน นะครับ ตัวนี้เกียร์เสร็จสับเรียบร้อย เช็คเสร็จสับเรียบร้อย รีวิวตามความเป็นจริงทุกจุดนะครับ รถต้องทำรถต้องเก็บนะครับ รถไม่สวยนะครับ ไม่เหมือนคันนั้นผมบอกสวยก็คือสวย กับคันนี้คนละเรื่อง จะขายแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน พอ เพราะว่าราคาคันนั้นแพงกว่าคันนี้ สองเท่าครึ่ง <laughs> เพราะว่ามันสวย เอ้าโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก สอง ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณทุกท่านที่เล่าให้พี่น้องเราฟังว่ารถถูกอยู่กับผมมีจริง ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ